ปั่นจักรยานขึ้นมานะครับโอ้ เขามันไม่สูงนะครับมันมันหมายถึงว่ามันไม่ไม่ใช่เขาลูกใหญ่แต่ว่ามันชัน <laughs> ชันมากนะครับที่นี่คือ อ่าวัดพระธาตุดอยเวานะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปชมไอ้สกายวอล์คสกายวอล์คดอยเวานะครับที่นี่คือ วัดพระธาตุดอยเวาใช่ไหม วัดพระธาตุดอยเวานะครับที่นี่ นี่ก็เป็นพระธาตุดอยเวา นะครับสวยมาก ยอดฉัตรเอียงนิดนึง อะไร ตอนนี้การขึ้นมาก็จะมีรถรับส่งนะครับขึ้นมา เห็นท่านท่านไป โอ้สุดยอดเลยอากาศ เหงื่อผมแตกเลย ทางเข้าสกายวอล์กอยู่นู่น ส่วนใหญ่แล้วจะประดับเป็นสีม่วงนะครับก็จะเป็นสีม่วง สวยครับสวย เดี๋ยวเราซื้อบัตรกันก่อนเนาะ ครับ เก้าสิบเก้าบาท สวยนะฮะตกแต่งสวยมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะ โอ้เหงื่อแตกเลยผม ร้อน อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะฮะทางขึ้นสกายวอล์คเขาจะมีถุง ถุงสวมรองเท้านะฮะ มาให้ด้วยนะครับบัตรห้าสิบบาท นะฮะบัตรราคาห้าสิบบาท ของผมน่าจะเป็นลำดับที่เจ็ดสิบห้านะ นะฮะ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ นะครับ เออ เจ้าหน้าที่ก็บริการดีนะครับพูดจาไพเราะนะครับ โอ้เหงื่อ เหงื่อย้อย เข้ามาละ อ๋อ พอเราเข้ามา เราต้องสวมรองเท้าตรงนี้ใช่ไหม น่าจะสวมรองเท้าตรงนี้ ห้ามสูบบุหรี่นะครับเครื่องดื่มห้ามปีนป่ายห้ามวิ่งกระโดดร่มห้ามพิงกระจกนะครับ โอเคนะครับตามนี้นะครับเดี๋ยวสวม สวมถุงเท้าก่อนนะครับ ก็จะมีการปั๊มนะฮะสวมถุงเท้าเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะก้าวเข้าไป ท่ามกลาง อากาศอัน <laughs> ร้อนอบอ้าว นะฮะร้อนมากนะฮะ อ่ะ นี่ก็จะเป็นทางนะฮะ ก็ ก็ก็ลักษณะเหมือนจะสูงกว่า วัดพระธาตุผาเงานิดนึงนะครับ แต่ที่วัดพระธาตุผาเงาผมไม่ได้เข้าไปอะนะ วิว วิวโดยรอบ
아이씨. 오! <laughs> 그러니까 이게
นี่ก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาว
여기 어디?
นี่ใช่ไหม เออมัน มันก็เสียวนะ คือถ้าเราดูถ้าเราดูอ่ะมันจะเสียวแต่ถ้าเราไม่ดูมันก็เฉยเฉยใช่ไหม นะ ถ้าเราไม่ดูมันก็เฉยเฉย
안 먹으면 돼.
สวยมากนะครับ มันจะเสียวเพราะว่าเราก้มดูถ้ามันเราไม่ก้มดูมันก็ไม่เสียวนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวงกลมนะ ว้าว ว้าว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  ว้าว ฝั่งที่ท่านเห็นฝั่งนู้นเป็นฝั่งพม่านะครับ อันนี้เป็นฝั่งพม่านะครับ ฝั่งพม่าก็คือคุณสังเกตเห็นปะแม่น้ำจะมีแม่น้ำอยู่อยู่ปลายปลายนิ้วผมเนี่ยเห็นปะ เอ๊ะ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 นี่นี่นี่อันนี้เป็นแม่น้ำ ฝั่งแม่น้ำนั่นก็คือฝั่งพม่านะครับฝั่งเมียนมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสะพานอ่ามิตรภาพไทยลาวเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สะพานมิตรภาพไทยพม่านะครับ <laughs> อันนั้นก็จะเป็นซุ้มประตู ด่านนั่นแหละนะโอเคนะครับ ฝั่งพม่าทั้งนั้นเลยฝั่งเมียนมาทั้งนั้นเลยนะครับ ภูเขาลูกนี้ก็เมียนมานะครับ อ๋อ แต่พระพุทธรูปองค์สีขาวนี้ฝั่งไทยนะครับ นี่คือ แมงเวานะครับหรือว่าสกอร์เปียนหรือว่า เอ่อ ภาษาไทยเขาเรียกอ่า แมง แมงมุมแมลงสาบแมง แมงป่องนะฮะ อันนี้ก็จะเรียกว่าแมงป่องเนาะสกายวอล์กเหนือสุดในสยามนะครับ ที่นี่คือวัดพระธาตุดอยเวานะครับ โอเคเลยโอเคเลยนะครับผมว่าพอวิวมันจะมอง สวยโอเคโอเคประทับใจนะฮะก็ ก็ก็ก็ค่อนข้างจะประทับใจนะฮะ กับห้าสิบบาทเนาะค่าเข้าห้าสิบบาทก็โอเค หูร้อน ห้ามจับนะครับที่นี่คือห้ามจับห้ามพิงนะครับ เมียนมาบ้านเรานะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงไปละ มันเห็นนะอันนั้นเป็น ฝั่งพม่านะครับ เอ๊ะภูเขาลูกนี้น่าขึ้นไปแฮะ ข้างบนนู่น เหมือนจะเป็นวัดเป็นอะไรสักอย่างวัดอยู่นู่นเห็นไหมฮะ นู่นก็เป็นฝั่งพม่านะครับ นู่นเป็นฝั่งเมียนมา แต่นี่เป็นฝั่งไทย ชาวเกาหลีนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา น่าจะแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะอากาศมันร้อนมาก
이쪽 view가 아, 예. 알겠습니다.
ถ้าเรา คือถ้าเรามองมันมันจะเสียวนะครับแต่ถ้าเราไม่มองสักอย่างมันก็ไม่เสียวนะครับ ก็ธรรมดาเฉยๆชิวๆนะครับ มันจะเสียวเพราะว่าถ้าเรามอง ก็คุณก็ไม่ต้องไปมองมันแค่นั้นแหละใช่ไหม โอเค วัดพระธาตุดอยวาวจบแค่นี้นะครับ ติดการอ่าติดตามกันใหม่ในคลิปนะเอ้ามันมีมันมีผีเสื้อนะครับ มันเป็นลูกลาย มีการประดับด้วยตัวผีเสื้อ เห็นไหม นะฮะ ประดับด้วยตัวผีเสื้อนะครับ สวยมาก แค่เดี๋ยวผมจะเดินทางไปไหนต่อแล้วจะทำอะไรกันต่อก็ติดตามกันแล้วกันนะครับอย่าลืมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ลงมาแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ เราก็ จะลากันไปเพียงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าความจริงการเดินทางของผมมันยังไม่จบนะผมก็จะตัดเป็นตอนๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเดินทางไปไหนต่อจะทำอะไรต่อนะครับก็ติดตามกันแล้วกันนะครับ สิงห์ปั่นออนทัวร์ สวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โห สาธุสาธุสาธุ